ก็สวัสดีครับ อยู่กับช่อง หนึ่งหกแปด มงคลพระเครื่องนะครับ วันนี้มีพระหนึ่งรุ่นมาสอนวิธีการดูเบื้องต้นนะครับ เป็นพระปิดตาหลวง เอ้ย เป็นพระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับ หลวงปู่โต๊ะออกวัดสารคืนนะครับผม ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ อ่า องค์นี้จะได้เป็นเนื้อใบลานนะครับผม เนื้อใบลานฝังตะกรุดเงินนะครับ หนึ่งดอกนะ นะครับ ก็จะมาสอนดูวิธีดูเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลย พิจารณาพิมพ์ก่อนนะครับ จะเป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็กลอยองค์แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นเนื้อใบลานนะครับ เนื้อใบลานพระรุ่นนี้นะครับ เขาจะออกโซนดำเทานะครับผม นี่ครับ ดูจากยังไม่ทันลงกล้องนะครับ ก็จะเห็นได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นออกโซนดำเทานะครับ แล้วก็เนื้อหามวลสารนะครับ จุดเด่นของพระที่ออกวัดสารคืนนะครับ เขาจะมีเม็ดมวลสารที่ชัดเจนนะครับ อยู่ฝังอยู่ในเนื้อพระ แล้วก็จะเห็นได้จาก ผิวรอบนอกพระด้วยนะครับ นี่ครับ นี่เลยนะครับ ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เนื้อหานะครับ เขาจะออกโซนดำเทานะครับ แล้วก็เม็ดมวลสารที่โดดเด่นและชัดเจนนะครับผม จะเป็นเม็ดขาวแล้วก็เม็ดเหลืองนะครับ นี่ครับ เนื้อหามวลสารนะครับ เขาจะกระจายอยู่ทั่วองค์พระนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปช้าๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะพยายามอธิบายแล้วไปช้าๆนะครับ จะได้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ เมื่อดูคลิปนี้เสร็จนะครับ นี่ครับ ตะกรุดกลมนะครับ แล้วก็ จุดจ่ายตังค์นะครับ ก็จะมีนะครับ บริเวณข้อมือฝั่งขวามือพระนะครับ ตรงนี้นะ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะมีเป็นเนื้อเกินนะครับ เป็นก้อนเนื้อเกินนะ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ คือสี ไอ้ก้อนนูนๆนี่สีเดียวกับเนื้อพระนะครับ ไอ้ตรงที่บริเวณเข้มๆนะ เนี่ยครับ บริเวณเข้มๆเลยครับ นี่ตรงนี้เลย นี่ครับ บริเวณสีเข้มๆนี่ครับ เขาจะเป็นก้อนนูนนะ ถ้าส่ององค์จริงนะ จะเห็นได้ง่ายเลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตรงข้อมือนะ อ่า จุดที่สองนะครับ จุดที่สองเลยจะเป็น จุดด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยพอมองมาเนี่ย บริเวณฐานนะครับ จุดที่สูงที่สุดนะครับ จุดที่สองนะครับ ฐานที่สูงที่สุดเนี่ย เขาจะเอียงไปฝั่งขวามือเรานะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ เอียงขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เฉียง เฉียงไปฝั่งขวา นะครับ เฉียงบนไปฝั่งขวานะครับ จุดที่สามนะครับ บริเวณปลายยันเนี่ยเขาจะแหลมนะครับ นี่ครับ บริเวณปลายยันแหลมมากนะครับ แหลมเรียวเลยนะครับ แล้วก็ตัวยันเนี่ยจะเป็นนูนๆนะครับ เป็นนูนแท่งสวยนะครับ ต่อไปนะครับ จุดอันนี้จุดที่สาม ต่อไปจุดที่สี่นะครับ จุดที่สี่พลิกมาด้านหน้านะครับ ตัวตัดจะอยู่ตรงบริเวณหูนะครับ ฝั่งขวามือบนไหล่นะครับ ตรงบริเวณหูพอดีนะครับ จะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ อ่า เห็น เห็นชัดเจนไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ ที่ผมบอกไปนะครับ นี่ครับ ที่ผมบอกไปเนี่ยต้องมีทุกองค์นะครับ ถ้าไม่มีทุกองค์ก็พิจารณาจุดอื่นได้เหมือนกันครับผม ต่อไปนะครับ จุดนี้ก็สำคัญนะครับ จะมีทุกองค์เหมือนกันนะครับ เป็นจุด ไอ้จุดที่ห้านะครับ จะมีรอยขูดจากบล็อกนะครับ บริเวณตรงนี้นะ ผมเจอมีทุกจุดเลยนะครับ นี่ครับ บริเวณตรงนี้นะครับ จะเห็นเป็นเหมือนเป็นรอยขูดนะครับ อ่า นี่นะครับ ตะกรุดกลมนะครับ เป็นตะกรุดเงินนะครับผม องค์นี้มีติดเม็ดมวลสารนะครับ นี่ก้อนใหญ่มากๆนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นพระ เป็นบล็อกประกบนะครับ ก็จะดูด้านข้างนะครับ เส้นบล็อกข้างๆเนี่ยจะหนานะครับ นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยนะครับ เส้นจะหนานะครับ นี่ แต่จะไม่หนามากครับ หนาแบบพอดีนะครับผม แต่บางองค์ที่ผมเจอเป็นพระแท้ก็มีหลายแบบนะครับ หนาบ้างเล็กบ้างนะครับ แล้วก็พระรุ่นนี้นะครับ สภาพสมบูรณ์เนี่ยหายากมากๆนะครับผม ถ้าใครเล่นวัดสารคืนพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับ คือหาสภาพสมบูรณ์แบบโอ้โหเต็มนิ้วเต็มแบบองค์พระโดยรวมสมบูรณ์แบบนี้หายากนะครับ อ่า ต้องบอกแบบนี้นะครับผม เพราะว่าผมก็หาสวยมายากเหมือนกันครับ <laughs> ก็เลยได้องค์สวยมาสอนวิธีดูพี่ๆนะครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทุกจุดนะครับ ที่บอกไปนะครับ เป็นพระแท้แน่นอนนะครับ นี่ครับ เพราะว่าพระรุ่นนี้นะครับ โหเนี่ยส่วนมากเขาจะหักนะครับ เป็นพระที่ไม่ค่อยสมบูรณ์มากนะครับ แต่องค์นี้ได้สมบูรณ์เลยนะครับผม นิ้วครบนะครับ สิบนิ้วเนาะ แล้วก็เออหูนะครับ กลางสวยนะครับ หูนี่เขาก็เรียวนะครับ นี่เห็นไหมครับ อ่า ประมาณนี้ครับ ขัดสมาธิกำไลข้อเท้าก็ยังเห็นอยู่นะครับ ถือว่าองค์นี้กดได้สวยคมอยู่นะครับ ก็เวลาเราจับจับพระอย่างเงี้ยครับพี่ เนื้อเขาจะเป็นแบบ จะเป็นเหมือนแบบเนอๆหน่อยนะพี่นะ <laughs> ผมอธิบายไม่ถูกนะครับ ต้องถ้าใครซื้อมาศึกษานะครับ ลองดูนะครับ ลองดู ที่ผมได้สอนวิธีดูเบื้องต้นไปนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ ก็วันนี้ขอจบนำการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม แล้วก็หากใครที่อยากสนใจนะครับ เช่าหาบูชาพระเครื่องกับช่องผมนะครับ ก็สามารถแอดไลน์เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ หรือว่าใครสนใจอยากปล่อยพระเครื่องนะครับ แบบองค์นี้หรือว่าเป็นพระยอดนิยมนะครับ ก็ลองส่งมาดูนะครับผม ก็จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ